สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีฟัง 2 ช่องพร้อมกันของ Baofeng 32 นะครับเป็นตัวนี้นะครับ วิธีฟัง 2 ช่องพร้อมกันมันก็ไม่ยากนะครับ ตอนนี้เราฟังช่องเดียวอยู่นะครับ ตอนนี้เนี่ยครับฟังช่องเดียวอยู่นะครับ ก็คือ cursor อยู่ข้างบนก็คือตัว main อยู่ข้างบนเนี่ยครับก็คือฟังช่องบนช่องเดียวนะครับ ช่องล่างมามันก็ไม่ได้นะครับ เห็นไหมครับ สังเกตลำโพงมันจะปิดอยู่ก็คือ cursor อยู่ตรงไหนก็คือฟังช่องนั้นนะครับ ถ้า main อยู่ข้างล่างก็คือฟังล่างอย่างเดียวนะครับ main อยู่ข้างบนก็คือฟังบนอย่างเดียวนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ชมนะครับ ตัวนี้อันนี้ก็คือช่องบน 152450 นี่ครับปุ๊บอ่ะวอลมาก็คือได้เลยนะครับตัวนี้เนี่ยครับ
Test test test.
เนี่ยครับก็คือได้เลยนะครับ ทีนี้ถ้าผมจะวอลข้างล่างนะครับกด AB ปุ๊บอันนี้กดเข้าไปปุ๊บเห็นไหมครับมันไม่ได้นะครับ เพราะว่าเรา standby ช่องเดียว ถ้าเราจะฟังช่องล่างก็คือกด cursor มาข้างล่างเนี่ยครับ
Test test.
เนี่ยเห็นไหมครับก็คือได้เลยนะครับนี่ครับ
Test 1 2 3.
เห็นไหมครับแต่ทีนี้ถ้าเราจะวอบนทีนี้ถ้าเราจะวอบนนะครับตัวนี้ก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่า cursor มันอยู่ main หลัก main ล่างครับเห็นไหมครับ ทีนี้เราจะมาฟัง2ช่องพร้อมกันก็คือหมายความว่าบนก็ได้บนมาก็รับได้ล่างมาก็รับได้นะครับวิธีทำให้ทำแบบนี้นะครับให้กดโอเคไป1ทีครับเพื่อจะเข้าเมนูมาเมนูที่4นะครับ Radio Setting นะครับมาเมนูที่กดลูกศรลงครับมาเมนูที่4ให้กดโอเคครับปุ๊บกดลูกศรลงนะครับ กดลูกศรลงหาคำว่าDual Switch นะครับตัวนี้เมนูที่ 15 Dual Watch นะครับตัวนี้นะครับตัวนี้ก็คือฟัง2ช่องพร้อมกันให้กดโอเคครับปุ๊บอันนี้มัน off อยู่เห็นไหมครับเสร็จแล้วให้กดลูกศรลงเปิดให้เป็น on ครับปุ๊บ
Enter.
Entry ก็คือเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เรามาฟังพร้อมกันนะครับ ทีนี้ตัวนี้ผมจะวอข้างบนก่อนนะครับเอา main ขึ้นมาข้างบนก่อนนะครับ ตัวนี้ตัวนี้ main ข้างบนก็คือได้เลยครับตัวนี้เห็นไหมครับ
Test test.
อันนี้ก็คือได้เลยนะครับ ทีนี้ผมไม่ต้องสลับสวิตช์นะครับ ผมจะวอตัวล่างเลยนะครับ ตัวนี้ เมื่อกี้นี้ถ้าเราไม่สลับสวิตช์ตัวนี้ลงมามันจะรับไม่ได้ ตอนนี้เราเปิดแล้ว on แล้วนะครับ มันก็จะรับได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะวอเข้ามา245นะครับ Test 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 เห็นไหมครับเนี่ยได้เลย 1 2 3นี่เห็นไหมครับบนมาก็ได้ล่างมาก็ได้นะครับ วิธี Standby 2 ช่องมันก็ไม่ยากนะครับ ถ้าเราฟัง 2 ช่องแล้วรำคาญเราก็กลับไปปิดก็ทำเหมือนเดิมนะครับ กดเมนูครับตัวนี้โอเค มาเมนูที่ 4 Radio ตัวนี้ครับ มาเมนูที่ 4 เสร็จแล้วให้กดโอเคครับปุ๊บ มาเมนูที่ 15 เหมือนเดิมครับ เมนูที่ 15ปิดให้เป็น off นะครับ เมนูที่ 15 เมนูDual Watch นะตัวนี้นะครับปุ๊บ เสร็จแล้วก็กด off ปุ๊บ นะครับก็คือเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็คือ หมายความว่า cursor อยู่ตัวไหนก็คือตัว main อยู่ตรงไหนก็คือฟังช่องนั้นนะครับ นะครับ ตัว main อยู่ข้างล่างก็คือฟังช่องล่างได้อย่างเดียวนะครับ ตัว main อยู่ข้างบนก็คือฟังช่องบนได้อย่างเดียวนะครับวิธี ฟัง2ช่องพร้อมกันมันก็ไม่ยากนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ